บ้านโต เมืองเก่าใต้น้ำเขื่อนบางลาง ก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เขตพื้นที่ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา เป็นเขตการปกครองของอำเภอบันนังสตา มีหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่กว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน เรียกกันว่าบ้านโต เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ในตำนาน หากเทียบกับปัจจุบันก็จะตั้งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนบางลาง ในอดีต บ้านโตมีการค้าขายอย่างเจริญรุ่งเรือง มีสถานที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน วัด มัสยิด สุสาน โรงพัก อนามัย โรงหนัง และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ จะเห็นร่องรอยหลักฐานจากภาพที่ปรากฏเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในปีนั้น น้ำในเขื่อนบางลางได้ลดลงมากกว่าทุกปี ทำให้สิ่งก่อสร้างที่จมหายไปบางส่วน ปรากฏให้ประชาชน และผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาได้เห็น ในสมัยนั้นมีชาวต่างชาติ ทั้งพ่อค้าชาวจีน มาทำการค้าขาย นายช่างทำเหมืองชาวฝรั่ง เดินทางเข้ามาทำงาน และพักในหมู่บ้าน ซึ่งบ้านโตเป็นหมู่บ้านกึ่งกลางระหว่างจังหวัดยะลาไปยังอำเภอเบตง ทำให้บ้านโตเป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก นายสุวรรณขุนอินทร์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านคอกช้างได้เล่าให้ฟังว่า อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยก่อนจะสร้างเขื่อน บ้านโตในสมัยก่อนนั้น มีความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี ทั้งพี่น้องไทยพุทธ ไทยมุสลิม พี่น้องชาวจีน
ปกติบ้านโตช่วงก่อนมันก็มีคือว่าสมบูรณ์แบบพร้อมมีวิกหนัง มีโรงแรมที่พักไอโรงเรียนสถานีอนามัย โรงพัก โรงไฟฟ้า พวกชาวบ้านก็อยู่ร่วมกันทั้งพี่น้องพุทธมุสลิมแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนก็อยู่ร่วมกันหมดตรงนั้นเป็นกลุ่ม
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีการอนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ดำเนินการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางขึ้น โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การสร้างเขื่อนบางลางทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณบ้านโตกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนถูกน้ำท่วม หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจึงได้ขอความร่วมมือให้ประชาชนอพยพและได้ประสานในการให้ความช่วยเหลือจ่ายเงินชดเชยค่าที่ดินและทรัพย์สินในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม รวมทั้งจัดสรรที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน ชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพมาที่บ้านคอกช้าง บ้านตาพะเยา และบ้านสันติ ชาวบ้านยังคงทำการเกษตร ทำสวนยาง สวนผลไม้ และค้าขาย แม้ว่าปัจจุบันบ้านโตจะกลายเป็นเพียงหมู่บ้านในอดีต แต่ก็ยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่ยังคงถูกเล่าขานมาจนปัจจุบัน